โซนหนึ่ง เรียนดีมีความสุข การเรียนรู้เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ชื่อวิดีโอ การเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ด้วยสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล โรงเรียนบ้านงิ้วงาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตสอง อ่าที่มาผู้สอนเห็นความสำคัญและความจำเป็นในการนำสื่อเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เป็นการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ กระบวนการ หนึ่ง ดำเนินการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนในชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โดยนำสื่อจาก Obec Content Center สอง การจัดการเรียนรู้เป็นการใช้แบบลงมือทำ Active Learning สาม นวัตกรรมที่นำมาใช้สอดคล้องและเชื่อมโยงกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดผลการเรียนรู้และวัตถุประสงค์ ผลพบว่านักเรียนสามารถนำคำตอบทำได้ถูกต้อง นักเรียนให้ความร่วมมือในทุกขั้นตอนของกระบวนการจัดการเรียนการสอน ให้ความสนใจสื่อการสอน นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในชั้นเรียน ซึ่งสื่อการเรียนรู้เทคโนโลยีระบบ Obec Content Center นักเรียนผู้ปกครองสามารถสืบค้นได้ด้วยตนเองที่บ้าน ซึ่งจะทำให้การดำเนินการจัดการเรียนการสอน มีผลสัมฤทธิ์ประสบความสำเร็จ นักเรียนมีการวัดประเมินผลจำนวนทั้งหมด เจ็ด คน ปัจจัยความสำเร็จ สาม ด้านด้วยกันประกอบด้วย หนึ่ง ปัจจัยด้านการบริหารจัดการ การบริหารจัดการเป็นการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ในการสนับสนุนส่งเสริม ให้กำลังใจ รวมถึงการกำหนดเป้าหมายในการพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน ให้มีความสมบูรณ์ทั้งทางร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้ เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุขที่ชัดเจน ควบคู่กับความรู้ทางวิชาการ สอง ปัจจัยด้านบุคลากร การได้รับความร่วมมือจากผู้บริหารสถานศึกษา คุณครูผู้สอน ผู้ปกครอง และหน่วยงานภายนอก เช่น โรงเรียน ชุมชน และผู้เรียน ร่วมกันปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ คุณธรรม จริยธรรม รวมถึงพัฒนาการทางด้านวิชาการ ควบคู่ไปกับการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ตลอดจนประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี สาม ด้านสื่อและวัสดุอุปกรณ์ การใช้สื่อการเรียนการสอนที่หลากหลายทั้งในชั้นเรียนและนอกชั้นเรียน โดยคำนึงถึงความสอดคล้องของเนื้อหาสาระ และความพร้อมของนักเรียนในแต่ละคน อ่า การต่อยอด อาเราได้นำสื่อจาก Obec Content Center นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระวิชาอื่นๆ ได้แก่หน้าที่พลเมืองและการงานอาชีพ ขอบคุณค่ะ